เอาสีฟ้า ซ้อนกันน้อเจ้าที่เป็นที่เงาประเพณีมวลลำนะเทวบุตรอยู่ฟ้าเทวดาอยู่ห้องนะเป็นได้ประสงค์จำนงเนื้อเจ้า ฝนก็ตกลงมาจุ่มเย็นแต่เล่าพี่เจ้าน้องเจ้าใจจุดใจบ้าน แก่ไปทำมอต่ออายุสังขารพอปีเดือนวันแปรผ่านวันนาที่เก่าอำลาปีไปมา แอบแล้ว ครับก็ขอบคุณว่าคิดสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จว่าทรัพย์ทั้งเจ็ดตนเรื่องทุกสมัยแม้ถือกำเนิดเกิดหน้าที่แห่งใด
อีกรอบ
ให้พบไตรสรณะชนะมารอันพรใดไผ่ไปใจในไตรภพจงประสบพรเลิศประเสริฐสารให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สลิงคารตลาดชั่วการตลาดโลกชุดดีให้มีชื่อเสียงเกรียงไกรมหาศาลให้พบพระเก่งใจในศักดิ์ศรี ให้มีความสุขความเจริญทั่วพ้นไปเราสลายนะครับ
คนสุดท้ายนะ
เอาเดี๋ยวกันนี่ ชัยโย ขอหมู่เฮาทั้งหลายจงเจริญชัยโย ชัยยะนะครับครับชัยโยชัยยะชนะศัตรูเมตตาเอ็นดูนะโมพุทธยะนะครับ อาก็หอขอทุนเราทั้งหลายได้เลยครับมหาบุญยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จงเปรมเปรมศรีสุขทุกสมัยพุทธศาสนาสืบทอดตลอดไป คือผู้ภัยผู้ชาติราชประชาเนอ เป็นบุญกุศลได้ที่ใดนะครับขออัญเชิญพระสยามเทวราชนารีนาถทรงชาติศาสนาร่วมเปล่งเสียงสาธุการโมทนาเทศบูชาพระไตรรัตน์ขอให้โชคดีนะ อาครับเดี๋ยวนะครับนี่เอาจะได้อาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าสวดพระยันโตนะครับหลังจากสูงขึ้นสู่ ขึ้นสู่ที่แรกเลยนะครับ จะได้นิมนต์พระพุทธเจ้าสวดพระยันโตช่วงไหนครับ เออเออได้ได้ได้ครับ เออ อ่าก็เดี๋ยวนะครับหลังจากอัญเชิญสูงนะครับขึ้นสู่เสา ในที่สุด ร้อยนะครับ อาพระสงฆ์องค์พระเจ้าที่อยู่ในศาลานะครับ จะได้สวดเสียงโตนะ อาสองสอจอ ตุน อาสองก็ตุนนะถ้าหากว่า อาตุนนะครับอาขึ้นสู่เสาแล้ว อาพระสงฆ์ข้างในจะได้สวดเสียงโตนะครับเลย เอาละเลย อ่า ได้รับความเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อ พระครูโสภณภูมินะ ได้สวดได้ยันโตให้หมดนะครับอาพุทธนะครับ อาพักไปแล้วนะครับอาพี่น้องมาลุกได้วันนี้นะครับคุณสาวา คุณเสา แล้วนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องตลาดที่ทำให้ครับ ญาติพี่น้องทั้งหลายจะไป บูชาจิตเคารพสักการะหลวงพ่อที่วัด ยังคำนะครับก็ จองคำนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญพี่น้อง ไปหลอพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทาที่วัดจองคำนะครับเนอะ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับมาตอนนี้เอา ฟ้อนนะครับเลย อ่านะครับเจ้าคณะอำเภอจังหวัดลำพูน ลุย เอาได้ขอขอบคุณนะครับพี่น้องตำบลนาแก่ ที่ตามเลยตำบลตะกร้องและที่ตามเลยพี่น้องตำบล